ครับในขณะนี้ศูนย์รับแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธร อำเภอสัตหีบนะครับได้รับแจ้งเกิดเหตุรถเก๋งพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์นะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนสุขุมวิทนะครับช่วง หน้า ทางเข้าหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้วิทยุ ประสานทางหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะครับให้นำรถกู้ชีพนะครับพร้อมเจ้าที่เข้าให้การช่วยเหลือคนเจ็บนะครับและ เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในเวลานี้นะครับ ครับจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับก็พบร่างนายลำไยเจริญศรีนะครับอายุ แปดสิบ ปี นอนได้รับบาดเจ็บตามร่างกายมีอาการทางกระดูกนะครับและพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินทะเบียนงองูจอจานขอไข่ หกหนึ่งชลบุรีนะครับซึ่งเป็นของคนคนเจ็บขับขี่มานะครับ สภาพโดนชนท้ายนะครับอัดติดคาอยู่กับหน้ารถเก๋ง Toyota Vios สีบอลเทานะครับทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองสองเก้าสี่จังหวัดเชียงรายนะครับสภาพถูกชนหน้าท้ายเลยนะครับ โดยมีนางสาววรุณีผางจันนะครับผางจันดานะครับเป็นคนขับ ซึ่งห่างออกไปจากท้ายรถเก๋งประมาณห้าเมตรนะครับได้พบรถกระบะอีซูซุดากอนสีบอลเทาทะเบียนบอยไม้ลอลิงสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นรถที่ก่อเหตุสภาพฝากระโปรงหน้ายุบนะครับโดยมีนายสุทธิชัย เกียรติมนตรีอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับนะครับ ก็กำลังให้การช่วยเหลือดูแลคนเจ็บยังไม่ห่างไปไหนนะครับ เบื้องต้นทางเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะครับก็ได้ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บนะครับก่อนเร่งนำตัวส่งรักษายังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะครับส่วนสาเหตุในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวไปฟังจากปากของคนขับรถกระบะกันนะครับว่าเพราะสาเหตุใดจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นและเกิดชนท้ายกันจำนวนหลายคันนะครับ
พี่เองพี่เพราะว่าพี่เขาอ่ะ จอดติดไฟแดง พี่เขาจอดติดไฟแดงแต่ผมพี่เองผมไปชนพี่เขาแล้วรถเก๋งไปกระแทกลุง พี่
มาไงครับ
อะไรนะครับ
ตอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตอนเกิดเหตุวิ่งมาไงครับ
ผมก็วิ่งมาตามถนนเนี่ยแหละพี่
ครับ แล้วมันเกิดยังไงขึ้นนะพี่
แต่ผมผิดเองพี่เพราะว่า
ครับ
พี่เขาติดไฟแดง
ครับ
เบรกใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วผมอ่ะหันไปดูป้ายไง
อ๋อ
แล้วจังหวะหันไปดูป้ายปุ๊บ
ป้ายปีใหม่
ปังเลยป้ายปีใหม่ก็คือผมผิดเองพี่แล้วก็รถเก๋งคันหน้าไปกระแทกกับมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ ก็ ครับ
ลุงเขาก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
พี่ก็รับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้วเนาะครับครับพี่
รับผิดชอบครับ ผมผิดเองครับ
ครับ
เราของเขาก่อน ไหนแล้ววะ